สวัสดีครับ พวกเรา Home Center ศูนย์รับสร้างอาคารแบบครบวงจรนะครับ วันนี้เราจะมารวมทุกคำตอบในทุกคำถามที่ทางบ้านถามกันมาอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ จะเริ่มต้นสร้างโครงการต้องเตรียมขนาดที่ดินเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นต้องถามความต้องการของลูกค้าและการวางงบประมาณของลูกค้า แต่ว่าขนาดที่ดินในการเริ่มสร้างควรจะไม่ต่ำกว่า 100 ตารางวา แต่ถ้าเกิดต้องการเล็กกว่านั้นทางเราก็สามารถออกแบบให้ทุกท่านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 50 ตารางวา 70 ตารางวา ไปจนถึง 1 ไร่ เราสามารถออกแบบอาคารได้ทั้งหมดเลยครับ ต้นทุนในการก่อสร้างต้องถามความต้องการของลูกค้าว่าต้องการห้องพักกี่ห้องอยู่ในงบประมาณกี่บาท ฉะนั้นให้ทาง Home Center เราออกแบบเราสามารถออกแบบได้ตอบโจทย์ตามงบประมาณนะครับ สามารถก่อสร้างอาคารในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไปจนถึงระดับ 50-60 ล้านทำได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าวางงบประมาณ ถ้าท่านใดต้องการปรึกษาในเรื่องของการสร้างอาคารหรือว่าชมแบบนะครับ แนะนำเข้ามาที่บริษัทของเราเลยนะครับผมทางบริษัทของเรามีสถาปนิกวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในการสร้างอาคารที่จะคอยแนะนำและให้บริการลูกค้า ต้องบอกว่าทาง Home Center ของเรานะครับมีความเชี่ยวชาญและชำนาญงานมากในเรื่องของการออกแบบอาคารให้เข้ากับพื้นที่ดินนะครับฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าพื้นที่ดินของลูกค้าจะเล็กจะใหญ่หรือว่ามีลักษณะไหน ทางเราสามารถออกแบบดีไซน์ให้ได้ตามต้องการเลย บริษัท Home Center ของเราให้บริการอย่างมืออาชีพแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่ออกแบบเขียนแบบตลอดไปจนถึงการก่อสร้าง มีวิศวกรควบคุม มีสถาปนิกตรวจสอบงาน มี QC ตรวจสอบงาน รับรองว่าอาคารของท่านได้คุณภาพอย่างแน่นอนครับ ช่องทางการติดต่อ Home Center นะครับผมมีอยู่ 2 ช่องทาง มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ออนไลน์ติดต่อได้ทางโซเชียลต่างๆนะครับผมเช่นเพจ Facebook YouTube หรือว่าจะเป็นการโทรได้หมดเลยนะครับ ส่วนออฟไลน์สามารถ walk in เข้ามาติดต่อเราที่สำนักงานได้เลยนะครับ ที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่สันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แยกลิขิตชีวันนะครับผมเด่นๆนะครับ facade สวยๆเป็นรวงผึ้งนะครับ ต้องการสร้างอาคารอย่างมีคุณภาพต้อง Home Center เท่านั้นครับ